งั้นก็หันหน้าเข้ากำแพง เร็ว
ให้ความร่วมมือตำรวจด้วยครับ
นี่ไงยกมือข้างเดียว
ๆโอ้
ยกมือข้างเดียวนี้รักเดียวใจเดียวอะครับ
<laughs>
คือปกติคนยกสองมือนี่ก็แบบเหมือนกับว่านี่ไงจับปลาสองมือไง แล้วอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
เอาเกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวครับต้องสองคนเลยครับ
เกี่ยวด้วยเหรอ
มาด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันแหละครับ
ไปเย้า
นี่ไม่รักเพื่อนเหรอ ถ้าเธอไม่รักเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารักเองก็ได้ ไปเรื่อยแล้ว
ตำรวจเถื่อนน่ะตำรวจไม่เข้าเวร
เอาเยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ตำรวจไม่เข้าเวรอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไรหรือยังเนี่ย
ตำรวจอะ
ค้นตัวก็ยังไม่ได้ค้นเลย
ตำรวจบอก
ใช่เราแค่ทดสอบเธอเฉยๆ
ตำรวจไม่มีคำสั่งว่าตำรวจไม่ได้เข้า
อ่า
มันไม่ได้มีอะไรหรอก
เวร
เอา
โอ้โห
เอาไหนพูดดิไหนพูดดิไหนพูดดิ
อะไรครับ
ไปฟิล์มไปเขาไม่เล่นหรอไป
ได้อะไรอ่ะ
เธอเธอ
ก็เข้ามุมให้แล้ว
เธอเธอมีนี่ปะเธอมีตู้เย็นปะ
เฮ้ย
ฮะ
ตู้เย็นอะตู้เย็นอะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีไม่เป็นไรครับแล้วไอ้คนมีตู้เย็นไหมครับตู้เย็นอะ
ตู้เย็นคืออะไรวะ
ตู้เย็นไง ก็
ไม่รู้จักตู้เย็นเลย
โอ้โห ตู้เย็นอะไม่รู้จักเหรอ
ที่แช่ของอ่ะ
OOC แบบคือ ตู้เย็นอะมีเปล่า ที่บ้านมีตู้เย็นเปล่า
อ๋อมี
อ๋อมีตู้เย็นใช่ไหม คือในตู้เย็นอะมีของส่วนในสมองมีเธอ
ใช่ทำไม
โอ้ย
เสี่ยวอ่ะ
กูฝึก ฝึกมานานนะเว้ย
ไปหรือยังคะ
ฝึกมานานนะเว้ย
ง่วง
พี่เดี๋ยว
ง่วง ง่วงก็ไปนอนไป
เฮ้ยมันก็เกินไป
ป่ะแล้วได้ตังค์มาแล้วเราไปปล้นคนอื่นต่อ
เฮ้ยได้ไงอะก่อนไปต้องทำอะไรก่อน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนี่ไง เขาเรียกมารยาทไทย
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำไม
อ้าว
ปลดล็อกไม่ได้วะเพื่อน
รถมึงโง่ไง
เฮ้ยขึ้นรถไม่ได้
เออรถโง่ๆโอ้ยหยอก
โอ้จบแล้ว
<laughs> จะทำไงดีทีเนี้ย
เอาเออกูปลดล็อกไม่ได้เออปลดล็อกไม่ได้เอาเอา
สมน้ำหน้า
เอาคุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ่า
โง่เอ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาไป
โอ้ไป
เรามาแข่งกันอีกรอบเปล่า รอบนี้อ่ะเราให้เท่าที่เธอต้องการเลยต้องการเท่าไหร่เราให้หมดเลย
ต้องการ 3 ดอล
กูไม่จ่ายนะพี่
เฮ้ยไม่เป็นไร ก็ติดเอาไว้ไงไม่จ่ายก็ติดไว้ก่อน
โอ้ยไม่ได้ค่ะ
3 ดอลเหรอ น้อยเกินน้อยไปมั้ง
ไม่มันเป็นเศษเราต้องการ
พอเปล่าพอเปล่า พอเปล่า3 ดอลอ่ะ
พอพอ
ไม่หมายถึงว่า เราพอหรือเปล่า
อ๋อโอเคเข้าใจ
โอเค เอ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ย
อ้าว
กระโดดลงได้ไงเอ้าลงได้ไง
ล่วงรถ กูล่วงรถ
อ้าวตำรวจอู้งานตำรวจไม่ทำงานตำรวจ
อะไรนะ
ตำรวจไม่เข้า <laughs> ตำรวจไม่ทำงานฟ้องตำรวจแน่
คุณก็ไม่ได้เข้านะคะคุณ
ใช่ใช่
อะไร หนูวันนี้หนูทำมาทั้งงานแล้วหนูจะพักไงบ้างไง
<laughs>
เขาคุณตำรวจตำรวจเขาต้องพักงานบ้างเลยครับ
เอาก็นี่
เขาจะทำอะไรทั้งวันใช่ไหมเออ
ไม่ก็นี่ โอซีเรียนมาทั้งวันแล้วนี่
ใช่ใช่
ทำไมเสียงตำรวจน่ากลัวจังวะ
มีรีแลกซ์บ้าง
อะไรนะ
เสียงคุณน่ากลัวไปอ่ะ
มันน่ากลัวมาก
เออใช่
<laughs>
คือเสียงเพื่อนผมมันอาจจะน่ากลัวเว้ยแต่เสียงเราน่ารัก <laughs> เงียบเลยมึงดูดิไอ้เหี้ย
สตันเลย
คือสรุปเราอยากจะแก้มือเมื่อกี้ที่เราแพ้อะเราแพ้แล้วเราก็อยากจะแก้มือไง
ไปนี่มาแข่งกัน
ไป
ลงไปใหม่นะ
เฮ้ย โอเค
กูไม่จ่ายเลยนะฟิล์ม
เฮ้ยก็ต้องจ่ายดิหารกัน
หากันอะไรไม่หาร
ไปยัง ตำรวจโกงตำรวจต้องไม่อยู่ตรงเส้น
อ่ะเดี๋ยวต่อให้
ให้หนูถึงตรงบ้านก่อนนะ
ตรงไหนนะ บ้านหลังไหนอะ
ตรงบ้านอะ
ไหนไหนบ้านวะ
บ้านเนี่ยถึงบ้านตรงนั้นก็ไอ้
โอเคโอเคโอเค แต่ถ้าเราชนะเดี๋ยวตกลงกันก่อน แต่ถ้าเราชนะเราก็ขออะไรเธอก็ได้เหมือนกันโอเคป่ะ
ค่ะ
แฟร์แฟร์กันโอเคป่ะ โอเค อ่ะ ไปเลยป่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไปดิ
เออ วิเชื่อมันเร็วจังวะเฮีย
ไอ้ควายก็
อี
แอะ
โอเคเราถึงก่อน
อ๋อเราชนะใช่ไหมคะเมื่อกี้
ไม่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 
ใช่
เราแก้แค้นสำเร็จละลงมาเลยลงมาเลย
ไอ้
หนูชนะตำรวจหนูชนะ หนูชนะ
ชนะนะคะชนะเมื่อกี้พวกคุณดูผิดหรือเปล่า
ใช่
ใช่เหรอ
ดูผิดหรือเปล่าเขามีครอบครัวแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่หนูชนะ
โหเอาไงดีวะเพื่อนเหมือนเราจะโดนโกงยังไม่รู้อะ
อ่ะยอมแพ้
ไม่รู้ว่า
โอเคงั้นโอเคเราแพ้ก็ได้โอ้แพ้ซ้ำแพ้ซ้อนเลยเกิน
อ่ะยอม
อ่ะ
เขาขับรถโง่ฟิล์ม
แข่งอีกเปล่าแข่งอีกเปล่า
ขับรถโง่อะไรโว้ วันนี้ก็เต็มที่แล้วนะ
แสดงว่าอยู่สับช้านะคะ
แข่งอีกเปล่า
อยู่สับชิงช้านะคะ
อ่าเรายอมเธอก็ได้เกมเนี่ยโอเค
เต็มที่เลยคุณพี่
ได้
อ่ะต้องการอะไร
เงิน3 ดอล
สามดอน เฮ้ย3 ดอน เพื่อน แบ่งมาให้สัก 1.5 ดอลเอาไปไหนแล้วเพื่อนกูเอาเพื่อน
อ้าว อ้าวไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหทิ้งกูอ่ะ
หารกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
เรียบร้อย
ตำรวจ
ก็นั่งด้วยกันไง
ตำรวจคนนี้
เฮ้ยใครมันพิมพ์อะไรนะ
จะให้ยังไงอ่ะ
มันเกินไปนะเฮ้ยเกินไปนะ
มาให้เฟสได้
ไอ้เจ๊งไหนครับ
เอามา3 ดอลเลย
<laughs> เฮ้ยว่าแต่ <laughs> ยืมก่อนได้ไหมสัก3 ดอลอะมีเปล่า มีเปล่า
อย่าเพิ่งหา
เฮ้ยวัยรุ่น มีเปล่ามีเปล่า
สามตอนเนี่ยจะเอาอีกเหรอ
โจดอยู่เนี่ยเออ3 ดอลเนี่ย มันไม่ใช่บาทสองบาทเฮ้ย
ให้ยืมไหมคะเดี๋ยวเทียให้ยืม
เฮ้ยขอบคุณมากครับ3 ดอล โอเคนายเราเชื่อเลยว่านายให้เราครั้งเนี้ยนายจะได้กลับไป10 เท่า20 เท่าเลยนะ นี่ท่านผู้ชมใจป๋าเป็นไง
ตำรวจคะ
ใจป๋าอีก
1 ดอล
โอเคคืนกลับ ไปเท่าไหร่ คืนกลับไป300เป็นไงโอ้โห นี่คืน300โอเคเธอสรุป3 ดอลใช่ไหม
1 ดอลเอามา1 ดอลเขาให้มาแล้ว
1 ดอลเองเหรอ แล้วอีกคนหนึ่งเอาไหมอ่ะ
เอาให้เขาไปไม่พี่ค่ะอ้าวตำรวจยังไม่ให้หนูเลย
เออเพื่อน
ให้ไปแล้ว
ให้ด้วยดิ โอเคเดี๋ยวกูก็จะให้อีกคนนึงชื่ออะไรนะเทียใช่ปะ เทีย 1,500นี่คนละ1,500เป็นไง
โอ้ยตังกินข้าวที่ไม่มีเลยฟิล์ม
เออหมดตูดแน่รอบเนี้ย
1 ดอลหนูอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวให้ก็ได้
โอเคนะ
หนูจะเอา 1 ดอลหนูไม่ได้เอา1,500 ดอล
เอ้ยเลขมันสวยดี
เอ้ยหนูไม่ได้เอาพัน
เลขมันสวย
ไหนคนไหนอะแจ็คกี้
พอใจยังพอใจ
ไม่พอใจ
กูยังไม่พอใจอีกเหรอ นี่ถ้าไม่พอใจนี่เราน่าจะหมดตัวแล้วนะ
ใช่ เอยโอเคพอใจละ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 ได้ละ
เรื่องมากเลย
อ้าว
เฮ้ยเพื่อนมันก็ใจเย็นดี
เอ้าก็นี่มันเสียปกติกูเอา
เดี๋ยวรอคนว่าจะคุยกับคนนึงอยู่อะค่ะ
คุยกับผมอะครับ ไปครับผมว่างไป
อ่ะ น้องก็ต้องไปคนเดียวอ่ะดิ
จะเออจริงๆเลยปะมานี้
โอ้โห
เนี่ยค่ะคุณตำรวจเขาจะไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาน่ากลัว ไม่เอาน่ากลัว
น่ากลัวอะไรวะ
ดูสิ หนูกลัว
เอ้ย
เอ้ยบุลลี่เสียงเหรอเฮ้ยอย่างงี้ไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ย
เออบูลลี่เหรอ
ไอ
ลองลองทำเสียงหวานๆดูอะค่ะ
เพื่อนเพื่อน กด
บูลลี่เหรอ
แม่พี่หนูค่อยกลับมา
กดตำรวจอะไอเรื่องอะไรนะเขาจะมีคดีใหม่อะไรนะไอบูลลี่อะก็ต้องปรับเงินเท่าไหร่วะกูเอาไปคุ้มต้นทุนเมื่อกี้เลย
แอะหนูตายอะแอะแอะ
เฮ้ยเพื่อนไหนมึงลองทำเสียงแบบ แบบเป็นคนปกติได้ไหมแบบว่าอย่าขรึมเกินไปอ่ะ มันน่ากลัวจริงเว้ย
ก็เสียงก็เสียงเป็นอย่างนี้ให้ทำยังไงอะ แต่
ไปแล้ว
แบบทำเสียงน่ารักน่ารักไม่ได้หรอคะ
หน้าไม่น่ากลัวนะ ทำไม่ได้ทำทีเสียงแหบเลยอะ
พี่เฮียหนูไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยมารับหนูนะ
โอเคค่ะ
คือทำเสียงอาจจะน่ารักไม่ได้ครับแต่หน้าตานี้ใช้ได้อยู่เอาการหน้าตานี้
ได้ได้ค่ะไว้เจอกัน
โอ้
ใช้ได้อยู่
พูด
เอา
โอ้
พูดเลย
เอ้ยนี่มันดีบีแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้ชนใครนะ
บีแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้ชนหนูอยู่เฉย
อ๋อเข้าใจครับภาพมันวาร์ปครับเมื่อกี้ภาพมันวาร์ปผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ๆอย่าหาใส่ร้ายเลยตำรวจแข่งอีกเปล่าแข่งเปล่า
จะไหวหรือเปล่า
มาดิก็ไหวนะ
เอ้ยเพื่อนรอบนี้เราให้นายขับโอเคป่ะ
ก็เฮียแล้วเว้ย
เฮ้ย ไหนโชว์หน่อยตำรวจนี่เขาต้องมีแบบ เออ นั่นแหละไปเพื่อน โชว์ประสิทธิภาพของตำรวจ
ตัวมึงหนักกว่านี้
เฮ้ยโอ้โห
ให้หนูไปถึงบ้านก่อนนะ
มึงอ้วน
โอเค
ยุติธรรมจัด
เฮ้ยโอ้โห
ให้หนูไปถึงบ้านก่อนนะตำรวจ
จัดไป
อะไรนะ
ขอไปถึงบ้านก่อน ไปไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซงค่อยเฮ้ยมึงก็รีบเกินบางทีโอ้โหมึงดูมึงขับดิ มึงก็แซงมึงกะจะแซงเขาขาดลอยเลยเหรอ
เขาหายไปไหนแล้ววะ
ตำรวจเมื่อกี้หนูไม่ได้เอาจริง
อะไรอะโอ้อะไรอะ
เออ
<laughs>
ไม่คือเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเรามันขับออกตัวก่อนไงเธอยังไม่ถึงบ้านเลยเมื่อกี้ กูขอเป็นพระเอกนะเพื่อนนะกูขอร้อง
ใช่ เสียงอีก๊อฟดัง
ใช่ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเราขับเองดีกว่า
อยากเสียตังค์ ตลกว่ะ
แล้วมึงจะไปไหนขึ้นรถดี
เอา จะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรอ่ะแล้ว
มาแข่งใหม่รอบเนี้ยเราจริงละ
ถ้าหนูแพ้หนูบิดนะ
ฮะ
หยอกเล่นพูดเล่น
พูดจริงแน่เลยดูตรงแล้วเนี่ย
เออดูทรงแล้วเนี่ย
พูดเล่นหนูพูดเล่นหนูพูดเล่น
โอเคนะใจใจกันเลยเธอไปถึงบ้านปุ๊บเดี๋ยวเรา
ไปอ่ะ
ก็จะออกตัวโอเคป่ะไป โอเคเลยค่อยๆตามค่อยๆตามไป
อยากเสียตังค์มากเลยเหรอพี่
ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ถึงแล้วถึงแล้วเลยดิไปเลยไปเลย
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
เอาเขา
ฮะ
ล่วงเขาล่วงเขาล่วงเขาล่วงมาข้างล่าง
เออ เอ้าวัยรุ่น โอ้เขาขี่รถไม่ดูเลยเนาะ ใช่เหรอใช่เหรอ
เขาล่วงมาข้างล่าง
เอ้าฮัลโหลเธอเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเฮ้ย ทันไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์นี่
ทันไหมทันไหม
มึงแย่แล้วพี่
โอเคเราชนะ <laughs> เราชนะ
โอ้ ย
เราชนะละ
ใครชน ใครชนหนูตกไปข้างล่างเลย
ใครชนนะไม่มีใครชนเลยใช่ป่ะเพื่อนชนนะไม่มีใครชนเลย
โอ้ย
แล้วหนูจะตกลงไปข้างล่างได้ไง
อืมใช่เหรอแพ้แล้วอันนี้หรือเปล่า
ใช่
อันแน่
หนูตกลงไปข้างล่าง
อันแน
สวัสดี
่
ลงมาเลยลงมาเลยลงมารับเลยเราเฮ้ยเพื่อนเอาไงดีวะ เฮ้ยลงมาเลยจะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะ
เอาเลย
ลงมาเร็ว
บิดตำรวจแล้ว
ขึ้นรถรอแล้ว
อย่าหนีครับอย่าหนีครับ
โอเคค่ะ
โอเค เพื่อนเอายังไงดีเพื่อน
แล้วแต่มึงเลย
เฮ้ยให้แต่กูเลยเหรอ เฮ้ยวัยรุ่นโอ้โห โอ้โห
หนูไม่ได้เป็นคนขับ
อืม โชว์มุกเหรอโอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหากระดาษก่อนหายไปไหนวะ
มุกที่อยู่ในทะเลปะ
โอ้ยอะไรโอ้
อ้าวก็
เจอละเจอละ
โชว์
เธอ
ไม่ตลกไม่ตลก
เอ้าโดนโอ้ยมึงชนทำไมเนี่ย เธอเธอ เธอเธอ เธอ
ข้าวอ่ะ
เราอาจจะไม่ใช่เนื้อเค้กที่นุ่มฟูแต่เราอยากจะเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวลนี่ กูจดมาเลยนะเนี่ย
เกี่ยวอ่ะ
จดมาเลยนะเนี่ยเนี่ยหยิบ
แป๊บหนึ่งนะทำไมมันหน่วงวะ
มันไม่หน่วงหรอกสงสัย ความน่ารักของเธออาจจะทำให้มันแบบเธอ หน่วงไปเลยอะ
อีป๊อปป้าเอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรที่เลย แล้วเธอต้องอันนี้ก่อน โอ้ ทำไมล้อไม่ถึงวะมึงภาพเหมือนกูไหมเนี่ย ล้อมดิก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 อะมึงดูล้อดิมึงมาดูในคลิปดิไอ้สัส
อะไรวะ คลิปอะไร
โอเคเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวมึงคอยดู อัดคลิปไงจี้สุด
อ้าวมึงทำคลิปอยู่เหรอ
เออ โอเคเธอต้องรับโทษก่อนเธอแพ้เราอะเอ้ย
เออ อีป๊อปป้าอีกแล้ว
นี่นี่นี่ ชนด้วยต้องมารับโทษด้วยเนี่ยทั้งสองคนเลยอะ
หนูไม่ได้ชนค่ะ
นี่ไงสองคนด้านหลังนี่ไง
ใช่ภาพมันวาร์ปไม่เป็นไรหนูก็ไม่รู้
อ๋อ
ช่างมันเถอะ
ภาพวับ โอเคเราเข้าใจ
มึงจะหาเรื่องเขาทุกคนไม่ได้นะ
เธอต้องมานี่ก่อนเร็วลงมาก่อนเร็วบทลงโทษ
ค่ะ
เหมือนเดิมไงเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนเดิม
ขอตั้งอ๋อขอตั้ง โอเคค่ะ
ไอ้ยฟิล์ม
อะไรวะ มึงไม่เอาใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเพื่อนโอเคงั้นให้เราสองเท่าเลยเพื่อนเราไม่เอา
เอ้ย
โอเคโอเค เอ้ยวันนี้รู้สึกรักเพื่อนว่ะไปเพื่อนกินอะไรวันนี้พาไปเลี้ยงเลยไป เข้าไปแล้วว่ายังไม่ได้นี้เลยบอกลา เอา มีใบขับขี่ไหมเนี่ยเอ้ยเพื่อนมึงเช็คดิ
กูไม่ได้เข้าเวรกูเช็คไม่ได้เรื่อง
เหี้ยเขาไม่สนใจเลยว่ะเหี้ยเออช่างมันเลย เอาภาพมันวับ เราไปแล้วนะ
เขาบอก ไปไหนก็ไปอะฟิล์มไป
เขาบอกไง อ้าวไปไหนก็ไปเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรถ้า
เออเมื่อกี้
คิดถึงค่อยโทรมาแล้วกัน
พูดอย่างเงี้ย
ตายแล้วกู
<laughs>
โอเคครับผมก็วันนี้ไม่ได้เปิดคลิปครับมาแบบเรียวๆแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเพื่อนกี่ทุ่ม
จะ5 ทุ่มแล้ว
โอ้ จะ5 ทุ่มเลย เฮ้ยทำไมเราทำคลิปกันแบบโคตรดึกเลย
ใช่แล้วเว้ย
ไม่เป็นไรเสาร์อาทิตย์นะไม่มีเรียนออนไลน์ครับผมนะเอ้ยว่าแต่อันนี้เอาจริงนี่เราไม่ได้คุยกันมาเรื่องเรียนเลยวะเรื่องเรียนของมึงแบบงานเยอะไหม
ไม่เยอะ
แย่ว่ะเฮ้ยทำไมของคุณเยอะจังวะมันก็นะมันเป็นสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมมันก็นะจะต้องปรับตัวให้เข้ากันนะครับทุกคนก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพลตำรวจอะไรนะ สิบโทอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> แกลี่นะครับที่มา สนุกสนุกกันวันนี้นะครับผมก็ใครอยากให้มีคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมเยอะๆเลยนะแล้วก็อาจจะมีมาอีกมั้งนะครับก็อันนี้เป็นการแสดงนะครับทุกคนแต่เราไม่ได้เตรียมกันมานะครับคือมันชีวิตจริงของผมมันไม่ใช่อย่างนี้นะใช่ไหมโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ไป